สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบ่อเงินบ่อทองอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เราจะพาท่านไปไหว้พระบริเวณในวัดกันนะคะ ขอเชิญค่ะ ไปเลยค่ะ
ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วนะครับ สำหรับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี้ก็ประดิษฐานอยู่ที่วัดบ่อเงินบ่อทองแห่งนี้นะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้ เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบริเวณด้านอื่นต่อไปเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมานมัสการกราบไหว้ขอพรกับ องค์สมเด็จแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสนะครับเราก็อยากจะขอเชิญชวนให้กับทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสแล้วก็เดินทางมาที่วัดบ่อเงินบ่อทองนะครับ สำหรับวัดนี้ก็อยู่ที่ตำบลหนองแหนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดโดยรอบนะครับ สำหรับท่านที่มีจิตศรัทธานะครับก็ขอเชิญนะครับถ้ามีโอกาสก็ มาทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันนะครับกับสถานที่วัดนี้ก็มีสามเณรเยอะด้วยนะครับ หรือจะนำอาหารเพลมาเลี้ยงก็ได้นะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมานมัสการกราบไหว้เพื่อเป็นการขอพรกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเยี่ยมชมและนมัสการหลวงพ่อกันก่อนนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับหรือพระราชพรหมยานนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดบ่อเงินบ่อทองแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่าน ดูป้ายบทพระคาถาก่อนก่อนนะครับซึ่งเป็นคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ สำหรับท่านที่มีชีวิตมีดีการงานการเงินไม่ดีนะครับ เราก็อยากจะขอแนะนำให้กับท่าน ได้สวดพระคาถาเงินล้านนะครับ เป็นการเรียกทรัพย์สินเงินทองให้มาเร็วที่สุดนะครับ สวดตั้งแต่วันละเก้าจบจนถึงร้อยแปดจบก็ได้นะครับ เป็นการเร่งโชคเร่งลาภนะครับ ช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของหมออาชีวกโกมารภัจจ์แล้วนะครับ สำหรับท่านที่มีความเจ็บป่วยนะครับ ก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานกับหมออาชีวกโกมารภัจจ์ให้หายเจ็บหายป่วยหายวันหายคืนกันนะครับ นี่ก็คือหลวงปู่เสากันทัตตสีโลนะครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเจ้าคุณพระอุบาลี คุณุปรมาจารย์นะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณลานพระนะครับ ซึ่งมีสมเด็จองค์ปฐมนะครับ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์อยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อปานพุทธบรรณโค มีหลวงพ่อพุทธโสธร นะครับ มีหลวงปู่สุขหลวงปู่เสานะครับ แล้วก็ หลวงพ่อมั่นนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมทางด้านอื่นต่อไปนะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสนะครับ ก็ลองติดตามกันมานะครับ มาทำบุญไหว้พระมาทำบุญกันที่ วัดบ่อเงินบ่อทองแห่งนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อยู่ห่างถนนสามศูนย์สี่ไม่กี่กิโลนะครับ หนทางสะดวกมากเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาทุกท่านไป ด้านในต่อไปนะครับ ไปเยี่ยมชมบริเวณกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปกันนะครับ
ไปค่ะ ไปเยี่ยมชมสถานที่บริเวณรอบๆเลยค่ะ ไปค่ะ
เอาไปครับช่วงนี้อาจารย์หญิงไปแล้วเราก็ตามไปเลยสิครับอยู่ทำไมล่ะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าศาลาปฏิบัติธรรมแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสถานที่อื่นต่อไปนะครับ เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาทุกท่านไปดูนะครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่าน ดูป้ายนะครับของศาลา ศาลานี้ก็คือศาลาปฏิบัติธรรมลูก หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เอาไปครับเดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาทุกท่านไปไหว้พระต่อไปนะครับ
ไปเลยค่ะ
สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระอินทร์ทรงช้างแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ตามคำล่ำลือของคนโบราณโบราณเขากล่าวขานกันไว้ว่า สำหรับผู้คนที่ไม่มีบารมีนะครับ หรือว่าบุญวาสนาไม่ดีก็มาสักการะบูชาพระอินทร์ทรงช้างนะครับเพื่อเป็นการขอพรกับพระอินทร์และคชสารหรือว่าช้างนี้นะครับ เพื่อเพิ่มพละกำลังและสติปัญญานะครับ จะทำสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความปรารถนา อันนี้ก็คือตามความเชื่อสมัยเก่าก่อนที่คนโบราณก็ถือกันมานะครับ แม้กระทั่งผมเองก็เชื่อถือเหมือนกันนะครับจะว่าไปก็ เอาช่วงนี้เราไปด้านอื่นต่อไปเลยนะครับ อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาสักการะบูชากราบไหว้ขอพรกับพระอุปคุตแล้วนะครับ ซึ่งเป็นพระผู้มีเมตตามหาลาภนะครับ เอาละครับช่วงนี้เราจะพาทุกท่านไปด้านอื่นต่อไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของหลวงพ่อปานวัดบรรดงโพนะครับ และก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ ทางวัดยังไม่ได้ทำสีนะครับ
ขอเชิญทุกท่านมานมัสการหลวงพ่อฤาษีลิงดำกับหลวงพ่อปานกันด้วยนะคะ ขอเชิญค่ะ
ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาที่ด้านหน้าหลวงพ่อฤาษีลิงดำองค์ใหญ่แล้วนะครับ
จ้ะสาธุสาธุค่ะ
เอาตั้งจิตอธิษฐานกันเลยนะครับท่านผู้ชม ขอพรไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระโกณฑัญญพุทธเจ้าแล้วนะครับ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดกำลังมีการก่อสร้างและหล่อพระกันอย่างขมักเขม้นนะครับ เพื่อเป็นการสร้างเสริมและนำพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปนะครับ เอาละครับช่วงนี้อาจารย์หญิงจะพาทุกท่านไปทางด้านอื่นต่อไปเลยนะครับ นี่คือพระวิปัสสีพุทธเจ้านะครับ สวยงามมากเลยนะครับสำหรับท่านที่เห็นอยู่ในขณะนี้ ถ้าท่านมีโอกาสก็มาเยี่ยมชมเลยนะครับ ท่านที่เห็นแล้วก็ถือว่ามีบารมีนะครับ ประทับใจมากนะครับ กับความงดงามนะครับ กับสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นอยู่ในวัดบ่อเงินบ่อทองแห่งนี้นะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระเลตพุทธเจ้าองค์ที่แปดแล้วนะครับ งดงามมากเลยนะครับ นี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของ พระพุทธเจ้าสมณโคดมนะครับ ตอนนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของ พระสุชาตะพระพุทธเจ้าองค์ที่สิบห้าแล้วนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือพระพุทธเจ้ากัสสปะนะครับ งดงามจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านใดได้พบได้เห็นก็ถือว่ามีบุญมากเลยนะครับ อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่ด้านหน้าของพระปทุมพุทธเจ้านะครับ ที่สิบเอ็ดนะครับ หรือองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของ พระพุทธเจ้าโสภิตะแล้วนะครับ เรานำเสนอและเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญนะครับ ได้ชมกันนะครับ เพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงนะครับ ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสมาที่วัดบ่อเงินบ่อทองนี้ ก็พาทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมสถานที่แล้วก็บริเวณของวัด มาไหว้พระทำบุญไปตามเรื่องนะครับ เพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญและญาติธรรมได้ชมกันนะครับ ถ้าท่านใดมีความประสงค์ต้องการอยากทำบุญกับทางวัดก็เดินทางมาเลยนะครับ ที่ วัดบ่อเงินบ่อทอง อยู่ที่ตำบลหนองแหนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สำหรับจังหวัดฉะเชิงเทรานี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็วัดวารามที่กึ่งท่องเที่ยวมากมายเลยนะครับ เยอะแยะมากมายสำหรับท่านที่ชมอยู่นะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็ติดตามกันมาได้เลยนะครับ กับสถานที่ของวัดนะครับ เพราะว่าวัดบ่อเงินบ่อทองนี้อยู่ห่างถนนสามศูนย์สี่ไม่ไกลมากนักนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสครับ เอาช่วงนี้อาจารย์หญิงจะไปต่อหรือจะเอาแค่นี้พอดีครับ
หมดเวลาแค่นี้กันหน่อยนะคะ ช่วงนี้ก็อิ่มบุญอิ่มใจจิตสงบร่มรื่นอย่างมากมากเลยค่ะ
เอา อ่ะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราไปอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจบกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
อีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะจบกันนะครับ เดี๋ยวเราไปที่วิหารกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยหมดเวลากัน
ค่ะ
สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณ วิหารหลังใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาทุกท่านไปนมัสการ องค์ปฐมกันนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งสักการะบูชาขอพรกับท่านปู่ท่านย่านะครับ แล้วก็หลวงปู่ปานุบานุโค แล้วก็ หลวงพ่อฤาษีลิงดำกัน เอาช่วงนี้เราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าองค์ปฐมแล้วนะครับ พระมหาจักรพรรดินะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือท่านปู่ท่านย่านะครับ พวกเราเคารพนับถือกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาสักการะบูชาขอพรกันแล้วนะครับ นี่ก็คือองค์ท่านปู่ท่านย่านะครับ นี่ก็ทางวัด สร้างเสร็จเมื่อไม่นานนี้นะครับ งดงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเยี่ยมชม มหาราชทั้งสี่ด้วยนะครับ นี่ครับที่ ยืนอยู่ด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ส่วนทางด้านนี้นะครับ มหาราชอีกสองพระองค์นะครับ ที่ถือกระบองนี้ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับ ตรงนี้เรานับถือมากเลยนะครับ เราเคารพบูชาเป็นอย่างที่สุดเลยนะครับ เอาละครับ ช่วงนี้เดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากกันแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับ อ่ะช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากกันก่อนนะครับ
ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าองค์ปฐมแล้วนะครับ พระมหาจักรพรรดินะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือท่านปู่ท่านย่านะครับ พวกเราเคารพนับถือกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาสักการะบูชาขอพรกันแล้วนะครับ นี่ก็คือองค์ท่านปู่ท่านย่านะครับ นี่ก็ทางวัดสร้างเสร็จเมื่อไม่นานนี้นะครับ งดงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเยี่ยมชมมหาราชทั้งสี่ด้วยนะครับ นี่ครับที่ยืนอยู่ด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ส่วนทางด้านนี้นะครับ มหาราชอีกสองพระองค์นะครับ ที่ถือกระบองนี้ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับ ตรงนี้เรานับถือมากเลยนะครับ เราเคารพบูชาเป็นอย่างที่สุดเลยนะครับ เอาละครับ ช่วงนี้เดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากกันแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับ อ่ะช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากกันก่อนนะครับ
ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ